สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่อชญาดา โชติศรีศุภรัตน์นะคะ อาจารย์จบระดับปริญญาตรี สาขาชีววิทยาจากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร จบระดับปริญญาโทจาก ฟรี ยู University Amsterdam ประเทศเนเธอร์แลนด์ จบปริญญาเอกจาก Radboud University Nijmegen ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ สำหรับงานวิจัยที่อาจารย์สนใจก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการมองเห็นแล้วก็การได้ยินของมนุษย์นะคะ การทดลองเนี่ยผู้เข้าร่วมการทดลองหรือว่า subject เนี่ยก็จะต้องตัดสินระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในระยะเวลาที่กำหนด หรือว่าจะต้องคาดการณ์ระยะเวลาที่วัตถุจะปรากฏขึ้นอีกครั้งหลังจากถูกบดบังด้วยวัตถุอื่นนะคะ ตัวอย่างของการทดลองก็คือ บนหน้าจอนี้นะคะจะมีวัตถุวงกลมสีน้ำเงินเป็นวัตถุที่เราสนใจ ส่วนวัตถุสีดำก็คือเป็นวัตถุบดบังนะคะ เมื่อวัตถุสีน้ำเงินเริ่มเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่แตกต่างกัน ผู้เข้าร่วมการทดลองก็จะต้องตัดสินระยะเวลาที่วัตถุสีน้ำเงินจะปรากฏขึ้นอีกครั้ง หลังจากการถูกบดบังด้วยวัตถุสีดำนะคะ อันนี้ผู้เข้าร่วมการทดลองก็จะต้องตอบสนองโดยการคลิกเมาส์ คลิกปุ่มบนคีย์บอร์ด หรือว่าคลิกปุ่มบน Button Box ซึ่งเป็นอุปกรณ์พิเศษที่ออกแบบมาเพื่อการทดสอบ ระยะเวลา โดยที่งานของอาจารย์เนี่ยจะทำงานร่วมกับอาจารย์จากภาควิชาคอมพิวเตอร์ของคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ โดยที่ตอนนี้อาจารย์มีทุนอุดหนุนการวิจัยสำหรับอาจารย์หลังสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก จากกองทุนสนับสนุนการวิจัย นวัตกรรม และการสร้างสรรค์คณะวิทยาศาสตร์นะคะ ถ้ามองไปทางด้านซ้ายมือก็จะเห็นรูปเล่มทีสิสระดับปริญญาเอกของอาจารย์นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดนักศึกษาคนไหนสนใจงานของอาจารย์ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วอาจารย์ก็จะเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติมค่ะ อันนี้ก็แนะนำสั้นๆก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ